สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha สี่สองแปดเก้า ยินดีต้อนรับค่ะ พบกับการดูดวง สิบ เรือนปักหลังของเดือนตุลาคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ไพ่สิบเรือนจะบอกเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรัก กรุณาดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อะไรดีก็เก็บไว้เป็นกำลังใจให้ตนเอง อะไรไม่ดีก็ถือว่าเป็นเสียงกระซิบบอกให้ระมัดระวังแล้วใช้ชีวิต ด้วยการมีสติอย่าหลงงมงายค่ะ เพราะมันเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันศุกร์นั่นก็คืออัศวินถือไม้เท้า เป็นไพ่ของผู้ชายเก่ง พระราชาแห่งไม้เท้านะคะ เก่งมีความสามารถอาจจะมีโปรเจกต์งานใหญ่ให้ได้เรียนรู้ได้ทำ ช่วงนี้การงานค่อนข้างขึ้นมือ เขาเรียกว่าทำอะไรค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะไอ้ตำแหน่งความสำเร็จนี่ขึ้นแปดเหรียญเลย ขยันเท่าไหร่ เป็นผลดีกับเจ้าชะตามากเท่านั้น เป็นช่วงระยะเวลาที่ดีสำหรับคนวันศุกร์นะคะ มาดูด้านการเงินบ้าง กระดุมพระขึ้นหนึ่งถ้วย เขาเรียกว่าสภาพคล่องทางการเงินเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ไพ่ธาตุน้ำอาจจะไม่หวือหวาเท่าไพ่เหรียญ แต่ก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้น เป็นไพ่มงคลอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ถ้าท่านใดที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ อาหารเครื่องดื่ม ก็เรียกว่าเงินมันจะไหลมาจากอาชีพเหล่านี้นะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ทำอาชีพที่กล่าวมาข้างต้น หลักทรัพย์รายได้ เงินหมุนเวียนสภาพคล่อง เป็นที่น่าพึงพอใจและที่สำคัญ ไพ่ใบนี้หมายถึงอาจจะมีเงินตกเบิกเงินฟลุกๆ ที่ไม่ต้องออกเรี่ยวออกแรงมาก เช่นท่านใดที่รักในการเสี่ยงอาจจะมีโชคฟลุกๆเล็กๆน้อยๆเข้ามา เสี่ยงจากอะไร โอ้ ได้หลากหลายทิศทางเลยนะคะ ซื้อในสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นวัดศาลเจ้า กับผู้ชายสูงวัย ซื้อกับเด็ก แต่อย่าซื้อกับเออรถที่ขี่จักรยานกระน้องก้องแก้งน่ะ อันนั้นน่ะ ไม่เหมือนเหมือนจะมีตัวขัดนะคะ แล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยก็อาจจะให้โชคให้คุณ เพราะ ดวงชะตาของคนวันศุกร์ในตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน ภูมิที่ภูมิทาง ก็เรียกว่าพร้อมมือพร้อมใจที่จะเอื้ออำนวยความสำเร็จอะไรหลายๆอย่าง ขอให้ตั้งอยู่บนศีลธรรม แรงขับ ตรงนี้ความดีที่ทำเอาไว้ความสามารถที่สะสมเอาไว้กำลังจะมาตอบแทนคนวันศุกร์ ในช่วงระยะ สิบห้า วันนี้นะคะ มาดูคนที่ทำงานด้าน พี อาร์ ประชาสัมพันธ์สื่อโซเชียลงานออนไลน์ การปล่อยคอนเทนต์ทั้งหลาย ขึ้นอัศวินถือดาบ เรียกว่าถ้าท่านใดที่ทำงานในด้านนี้ กรุณาใช้ความไวในการจบจ็อบให้เร็วนะคะ อุปสรรคมันจะมีเข้ามาอย่ายืดเยื้อ งานนี้รบนานไม่ได้ ต้อง short term ไปเจอไปเจอใครดีลกับใครในช่วงนี้อาจจะเจอคนใจร้อนพูดห้วน ปากแรงปากกล้า แต่เจรจาได้ เพราะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้ว ความสำเร็จมันเกิดขึ้น แต่อัศวินถือดาบเนี่ย มันจะออกแนวประมาณว่าไม่ไว้วางใจใคร อาจจะยียวนกวนประสาทถ้าไปดีลอะไรกับใคร คนค้าขายจะถูกถามซอกแซกเยอะ การตั้งประเด็นในการถามอาจจะถามเหมือน กวนเหมือนหาเรื่อง ขอให้ใจเย็นนะคะ ทะเลาะกับลูกค้าเสียลูกค้าค่ะ ในช่วงสภาวะโควิด สิบเก้า อย่างนี้ อย่าพยายาม ไปทะเลาะกับใครที่จะเอาเงินเข้ากระเป๋าเรา แต่ถ้ามันหยามศักดิ์ศรีกันก็ไม่ว่า และตำแหน่งนี้มันแทนญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวสังคมที่อยู่ แวดล้อมตน ขอให้ใจเย็นๆนะคะ อาจจะมีคน บางคนออกมาแนวกลางๆ อาจจะหาเรื่อง เพราะไพ่อัศวินถือดาบมันแทนคนที่มุ่งหน้าเข้ามาหาเรื่อง ถ้าหากถามถึงศัตรูแล้วถ้าขั้น ขึ้นไพ่อัศวินถือดาบเนี่ย ที่เดินเข้ามาหาเนี่ย เจตนาหาเรื่องล้วนๆ ไม่มีอะไร ก็จะหาเรื่องได้ว่าเงาแกทับเท้าฉัน ได้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ดังนั้นขอให้ใจเย็น คนแบบนี้เข้ามาด้วยอารมณ์ ทะลุมุทะลุอะค่ะ เถียงไปก็ เปลืองตัว เลี่ยงไว้จะดีกว่า มาดูคนทำงานประจำบ้างนะคะ คนทำงานประจำ หน้าที่การงานตอนนี้ท่านใดที่ท่านได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานมาใหม่ หรือ มีงานอะไรเข้ามาเพิ่มเติม หรือไม่มีอะไรเพิ่มหรอก แต่เป็นช่วงเวลาที่หน้าที่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ อะไรที่รอ การปูนบำเหน็จ เงินรางวัล การตอบแทน เขาเรียกว่าถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นแล้วจากความขยันขันแข็งของคุณจากความ มุ่งมั่นมานะของคุณ การงานช่วงนี้เจ้านายก็ ไม่วุ่นวายมาก ถึงจะเอางานมาให้ทำเยอะเหนื่อย สายตัวแทบขาด แต่คุณก็ทำผ่านไปได้ หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกโอเค ดีกับเราพูดคุยกันรู้เรื่อง อาจจะมีอุปสรรคบ้างก็ตรงเพื่อนร่วมงานผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวอาจจะวินวินเวียงเวียงหัวร้อนใส่อะไรประมาณนี้ มาดู ตำแหน่งปุตตะ ลูกจ้างลูกน้องท่านใดที่มีลูกจ้างลูกน้องอยู่ในสังกัดอยู่ภายใต้การดูแล ช่วงนี้ผลงานของลูกจ้างลูกน้องดี รวมไปถึงบุตรบริวารของเราด้วยเช่นกัน ไพ่สามเหรียญเนี่ยอาจจะพูดเก่งคุยเก่ง แต่ในขณะเดียวกันเป็นไพ่คนมีฝีมือ เก่งทั้งวาจาเก่งทั้ง ความสามารถในงาน ถ้าจะรับใครเข้ามาช่วงนี้ดี ถ้าจะมองหางานใหม่จะมีการเรียกตัวไหม มีเข้ามาแล้วเป็นอะไรที่น่าพึงพอใจ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาดีดีของคนวันศุกร์น่ะ โอ้ย อิจฉา ดีจุง มาดูเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน ดีอีกแล้วนะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะ ผู้ใหญ่ภายในบ้าน แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ ถ้าจะมีจะเป็นเรื่องของอารมณ์น้อยใจ อยากให้เราเอาใจใส่ อยากให้เราถามนิดอะไรหน่อยอะไรพวกเนี้ย บางคนอาจจะผู้ใหญ่ในบ้านบางท่านอาจจะอยากได้เงิน จับจ่ายใช้สอย อะไรประมาณนี้ จุ้งจิ้งเล็กน้อยค่ะ ไม่มีอะไรให้น่าห่วง พอได้กรุบกริบได้มีอะไรได้สนทนากันเท่านั้นเอง มาดูเรื่องอุบัติเหตุการเดินทางไกลและใกล้ ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางระยะสั้นๆนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปปากซอย เอาหมวกกันน็อกไปด้วย ใบ ใบขับขี่ทะเบียนขาดไหมอะไรพวกนี้ ให้ระมัดระวังการเฉี่ยวชน เล็กๆน้อยๆ พอเป็นรอยแมวข่วน ถ้าเขาไม่ชนเราอาจจะโดนก้อนหินฟิวมาอย่างนี้ก็ได้ จอดอยู่เฉยๆ ออกมาดูอีกทีเอามีรอยขนแมวอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รุนแรงค่ะ แต่ก็ต้องมีความระมัดระวังอย่าใจร้อน มาดูเรื่องสุขภาพของเจ้าชะตาบ้างนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกทั้งหมดเลย เกิดจากกลำงานเครียด เส้นเอ็นกล้ามเนื้อ อย่างอื่นไม่มีอะไรรุนแรง มาดูเรื่องความรักค่ะ ตำแหน่งปัตตนิขึ้น The Devil แล้วเจ้าชะตา เป็นคิงถือไม้เท้า ถ้ามีปัญหาใดๆกันมาก่อนนะ สำหรับท่านใดที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจน อย่าใช้อารมณ์ค่ะ ระวังมันจะได้ปะทะกัน เพราะ The Devil เนี่ยเป็นคนขี้โมโห แล้วตำแหน่งการดีลกับคนคุยกับคนเนี่ยมันตีรวมเข้ามาหาเรื่องความรักด้วย อาจจะพูดคุยกันแล้ว เขาอาจจะใจร้อน โมโหง่าย ฟึดฟัดอะไรก็ขอให้คุณใจเย็น เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใช้คำพูดคำจาค่อนข้าง คุณเลือกคำพูดได้สวย คุณเลือกภาษาได้ดีนะคะ แต่กับคู่รักคู่ครองในช่วงนี้ สิบห้า วันนี้เขาอาจจะดูเวียงเวียงวินวีน ฉุนเฉียวสักนิดนึง ถ้า ถ้าแรงต่อแรงปะทะกัน เพราะว่าอัศวินถือไม้เท้าไม่ใช่คนจะยอมใครง่ายๆนะ ถ้าแรงต่อแรงปะทะกันเดี๋ยวมันจะได้ตุ๊บตับเท่านั้นเอง ระมัดระวังไว้ด้วยสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครอง แล้วถ้ามีปัญหาอะไรคาราคาซังกันมาก่อน ก็ขอให้ใจเย็นๆ ประนีประนอมกันสักนิดนึง บางท่านอาจจะกดเก็บอะไรไว้ในใจ เพราะมองเห็นแล้วว่าเหมือนทำตัวแปลกๆ ไม่อยู่กับร่องกับรอยออกนอกลู่นอกทาง บางคนถึงขั้นมีปัญหาของมือที่สามเลยนะ สามไม้เท้าความสมัครสมานสามัคคีของความเป็นคู่เสียหาย The Devil ไพ่โลกิยวิสัย ไพ่ของมือที่สาม อาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซง ถามว่าในการแทรกแซงเนี่ยจะทำให้คุณทั้งคู่เลิกกันไหม เขาทำอะไรคุณในช่วงนี้ไม่ได้นะ สิบห้า วันนี้ จนถึงสิ้นเดือนตุลายังทำไม่ได้ อนาคตไม่แน่ เพราะความกลมเกลียวของคุณกับคู่ มันเริ่มค่อยๆถูกทำลาย ดังนั้นหมอถึงย้ำว่าอย่าใจร้อน ให้เลิกกันไม่เลิก ถามว่าถ้าหากมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวาย จะสลัดออกได้ไหม ไม่ออกเช่นกัน เขาเรียกว่าเป็นวัวพันหลักพันกันอยู่สองคนสามคนนี่แหละ มาดูคนโสดบ้างนะคะ ในช่วงนี้จะมีความรักใหม่เข้ามาหรือไม่ มีเข้ามาค่ะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีตรวจสอบด้วยนะคะ ไอ้คนที่มาหาเราเนี่ย เป็นหมาหยอกไก่ไหม มีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่า โสดจริงหรือไม่ ใช่หรือมั่ว ตรวจสอบดูก่อน เพราะช่วงนี้ถ้ามีเข้ามา ค่อนข้างจะเป็นคนที่กลุ้มกิ่ม ปากว่ามือถึงหมาหยอกไก่อะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่ซื่อสัตย์จริงใจแบบบริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีอะไรเคลือบแฝงเนี่ย เขาอาจจะเข้ามาไม่ถึง เพราะไอ้ตำแหน่งปัตตนิคือคู่รักเนี่ย ไอ้ใบเนี่ยมันมาขวางทางไว้อยู่ ความรักใหม่หรือคนที่เข้ามาจีบใหม่ๆ ที่มาในสายงาน นิสัยใจคอ ดูพูดดูง่ายศึกษาง่ายเนี่ย อาจจะเข้าไม่ถึงมาเจอตัวนี้กักไว้ก่อน The Devil เนี่ยไม่ธรรมดานะ ใครจะมาตะลุยฝ่าเขาไม่ได้นะ เขาต้องมีเล่ห์มีเหลี่ยมของเขาแพรวๆเหมือนกัน ให้ระมัดระวังในส่วนนี้นะคะ และด้านสุขภาพของคู่รักอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ แล้วก็ดื่มจัดจนกระทบกระเทือนกับเรื่องตับเรื่องไตอะไรพวกนี้นะคะ ปัญหาสุขภาพเขาถ้าจะเป็นจะเป็นในเรื่องนี้ส่วนนี้นะคะ ก็ถือว่าดูให้ครบแล้วทั้งสิบเรือน ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไร คอมเมนต์ถามได้นะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่วยกดให้หมอนินด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ถ้าหากหมอตอบคอมเมนต์ช้า อ่านไลน์ช้าอย่าเพิ่งโกรธเพิ่งงอนค่ะ เพราะหมอจะใช้เวลาใน ช่วงทานอาหารหยิบโทรศัพท์มาดูมาเช็คข้อความหรือเข้าห้องน้ำแวบออกมาดู ข้อความ และที่สำคัญข้อความหรือว่าการทักไลน์เนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันมันไม่แจ้งเตือนนะคะ ถ้า หมอไม่เข้ามาเปิดแอปพลิเคชันหมอจะไม่เห็นเลย แล้วถ้าทำงานอื่นอยู่เนี่ย จะไม่ค่อยได้เปิดหรอกค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งงอน เข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนก็ตก ใช้รถใช้ถนนก็ขอให้ใจเย็น ขอบคุณและสวัสดีค่ะ